จวดพี่น้อง <laughs> อืมอืม ยั่ว อืม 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 วันนี้ผมจะมาทำสลัดไข่แมงดานี่หลังจากหนึ่งเสร็จแล้วครับพี่น้องแต่ชนี้แหละบริเวณหนาแมงอ่าแมงดานะครับเนาะอ่ะ ประการแรกก็ใส่น้ำเชื่อมไปเลย น้ำเชื่อมนะครับ น้ำเชื่อมมะขามเปียก พริก ปรุงด้วยน้ำมะนาว มักเปรี้ยวก็ใส่หลายครับ ผงชูรสผมมัก <laughs> วันนี้จะใส่สูตรยำใส่น้ำปลาร้าได้ครับพี่น้องนี่ นิดนึง แล้วก็น้ำปลา น้อยนึง เพิ่ม เนี่ยง่ายๆครับ หอม ใส่ไข่แมงดาลงไป อันนี้ผมจะยำแบบเป็นน้ำนะครับ โอเค หอมแดงซอย ไม่มีมะม่วงลืมเอามะม่วงมาแล้วก็ ผักชีใบเลื่อยกับ ขึ้นฉ่าย อันเป็นเสร็จพิธีครับพี่น้อง นี่ ยำไข่มด <laughs> ยำไข่แมงดาพี่น้องมา ป้าไปกินน้ำกันนี่ ครัวชัวร์แน สวัสดีครับ มาพี่น้องนี่ยำเสร็จเรียบร้อยแล้วยำไข่แมงดา อืมลองชิมกัน ว้าว แบบ พิมพ์เอ็กซ์สลัด ซึ่งมาโก สลัดซึ่งมาโก มามาได้ครับได้พี่น้องทั้งไกลทั้งไกลทั้งสปปลาวฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์ฮ่องกงเมียนมาคัมพูชา เกาหลีญี่ปุ่นฝั่งเอเชียยุโรปอเมริกาไม่กินน้ำกันพี่น้อง จินเจ้าอัดแอเวียดนาม เด็ดอันสลัดชึงมาโกเวยเยามา วอลใหญ่หางพี่น้องเนาะ ได้อัวเสียวเยาเดิมกับโซ่มาพี่น้อง <laughs> จวด อ่า สลัดพิมพ์สลัดเอกอ่าพิมพ์เอกสลัด today let eat this together อืม อืม จัดจัด อืม อร่อยมาก มาพี่น้องจวด อืม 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 มันเป็นฤดูกาลมันนะพี่น้องนะใครจะหน่อยได้ครับเนี่ยครับ ไข่จะไม่เยอะ ทำพิธี จวดพี่น้อง <laughs> อืมอืม อืม อืม งอนหลำงอนหลำ น้องสาวเป็นส่งมาให้จากภรรยาไปแล้วพี่น้อง สุดเท่านั้น อืม อืม ครับ อืม พริกล้วนๆ เข้าใจแล้วเป็นยังไข่แมงดามันถึงแพงพี่น้อง ก็จะได้กินหนึ่งแล้วค่อยมาล้างออกอีก อืม เอาเนื้อออกเหลือตะไคร้ แค่มันหน่อยนะ งอนหลำย่า อืม เยอะ อืม สลัดชึงมาโก อืม อืมไข่ล้วน นี่พี่น้อง ไข่ไปได้หน่อยหนึ่งเดียว ไข่แมงดา หนึบๆมันๆ อืม แซ่บ อืม สองบวกกันไง <laughs> อืม เข้ากันครับ แซ่บกินไผ่หูพี่น้อง อ่ะ อืม อืม อร่อยมาก อืม แซ่บหลาย <coughs> เอาไว้พี่สาวชิมปัญญาก็ขอชิมแนวสัตว์แล้วกินบดพี่น้องอ่ะเมื่อนี้ผมพ่อชิมพี่น้องได้เมื่อหน้าพอมือเด็ดมือแซ่บมากินในบุญใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายชาวชาววีเซนบ๊ายบายครับวันนี้ love you all love you เวียดนามบ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs>